สิทธิการิยะพระเถระให้พร คุณผู้ชมที่รักครับนี่วันนี้ผมนำของดี ของหลวงปู่ผาดวัดไร่มาให้คุณได้ชมกัน องคตรุ่นแรก ฉลองอายุ 95 ปีหลวงปู่ผาดอภินันโทวัดไร่ 24 กันยา 2553 ของดีแบบนี้อาจารย์ชาติต้องนำมาแนะนำให้คุณได้ชมกันอยู่แล้ว นี่คือองคตมหาปราบของหลวงปู่ผาดวัดไร่ องคตนี่มีคุณวิเศษมากมาย หลายๆท่านไม่ทราบ หลายๆท่านทราบแล้ว อ้าว ผมจะเล่าให้คุณฟังคร่าวๆ องคต หลวงปู่ผาดวัดไร่มีคุณทางด้านมหาปราบ มีคุณทางด้านความเจริญรุ่งเรือง เจรจาการค้าการขายธุรกิจต่างๆ มีเอาไว้ไม่ตกไม่ต่ำ โอ้โห คุณวิเศษมากมายหลายประการ หนึ่งที่บอกว่าองคต เป็นมหาปราบ เพราะว่าตามตำราไสยเวทจัดองคตหนุมานและสุครีพเป็นสามมหาปราบ ในกัปนี้ นี่ ตำรับตำราไสยเวทท่านพูดเอาไว้ชัดเจน มีองคตแล้วไม่ตกไม่ต่ำใช่ครับ เพราะว่า ตามประวัติที่เสียงแก๊งนี่ไม่ใช่อะไรนะ ผมใส่แหวนเอาไว้ <laughs> แหวนไปกระทบพื้นกระจก นะคุณจะได้ยินเสียงแก๊งมั่งเกิ้งมั่งนะแล้วแต่เพราะว่าเป็นคลิปที่ถ่ายสดๆ องคตหลวงปู่ผาดวัดไร่มีเอาไว้ไม่ตกไม่ต่ำถูกต้องครับ เพราะว่าตามประวัติองคตนั้น เมื่อจะไปบุกกรุงลงกาเป็นทูตของพระราม ไม่ยอมนั่งที่ต่ำขดหางตัวเองนะให้สูงเนี่ยหางตัวเองเนี่ย ขดให้สูงเท่าเทียมรัตนบัลลังก์แก้ว ของทศกัณฐ์ เพราะฉะนั้นตำรับตำราครูบาอาจารย์โบราณบอกว่ามีองคตเอาไว้ไม่มีตกไม่มีต่ำไม่หมองไม่ตกไปในทางต่ำ จะมีหนทางจะมีโอกาสขึ้นสู่ที่สูงพลิกฟื้นชีวิตได้เสมอเสมอนี่จำเอาไว้เลย นอกจากองคตจะเป็นมหาปราบไม่ตกไม่ต่ำแล้ว องคตยังดีทางด้านเจรจาธุรกิจการค้าการขายต่างๆโปรเจกต์นี้มีมูลค่าสูงหลายสิบล้านเป็นร้อยล้าน เจรจาไม่ผ่านสักทีอาจารย์ชาติทำยังไงดี องคตหลวงปู่ผาดครับลองพกไป แล้วก็อาราธนาบารมีลองไปคุยดูใหม่ ผ่านได้นะหลายๆคนมีประสบการณ์ทางด้านนี้ ด้วยเหตุนี้ คนซื้อคนขายที่เนี่ยอาจารย์ทางขายที่ก็ดี หรือว่าคนที่เขารู้ตำรับตำราวิชาไสยเวทมักจะแนะนำลูกศิษย์ให้ไปบูชาองคตหลวงปู่ผาด เขาบอกว่าหนุมานมีคนสร้างเยอะแล้วองคตหาคนสร้างได้น้อย ยอดพระเกจิอาจารย์ในอดีตหลวงพ่อเชยและบางกระสอบท่านสร้างเอาไว้ แล้วก็มีหลวงปู่ผาดวัดไร่นี่เนี่ยสร้างทำเป็นองค์ที่สอง นอกจากจะเป็นมหาปราบไม่ตกไม่ต่ำ แล้วก็เจรจาธุรกิจการค้าเจริญก้าวหน้าแล้ว องคตก็ยังช่วยในเรื่องของ ความเจริญรุ่งเรือง มีพละกำลังมากนะครับองคตเนี่ย แหมมีคนบอกว่าไม่เจ็บไม่ไข้ผมก็ไม่กล้าพูดนะ มีพละกำลังมากเพราะองคตเพียงผู้เดียวสามารถถีบ ทำลายประตูเมืองประตูชัยของทศกัณฐ์ให้พังทลายลงไปได้ อาจจะสามารถทำลายกรุงลงกาให้ พังลงได้เหมือนหนุมานแต่ก็ไม่ทำเพราะว่าเกินหน้าที่ไป คุณวิเศษนานับประการขององคตที่กล่าวมานี้ผมจึงแนะนำองคต ยอดมหา ความศักดิ์สิทธิ์เนี่ยยอดมหาวัตถุอาถรรพ์นะเครื่องรางอาถรรพ์ของหลวงปู่ผาด ว่าเป็นของดีให้คุณได้รู้กันในคลิปนี้ครับ สวยงามไหมล่ะ ของดีแบบนี้ ของดีแบบนี้ถ้าคุณชอบติดตามรับชมช่องเอาไว้นะครับ จะพยายามแนะนำของดีๆแบบนี้ให้คุณได้รู้ ได้ทราบกันในคลิปต่อไปครับขอบคุณครับ